ค่ำคืนหนึ่งในลีกวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั่วประเทศ เมื่อทีม MMK นำโดย 3 ซูเปอร์สตาร์แห่งยุคโมเมโมมาและคังโซฮอวีสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเธอบุกไปเยือนถิ่นของทีมจ่าฝูง GS และสามารถเอาชนะไปได้แบบสุดมัน 3-2 เซตหลังจากการต่อสู้อันยาวนานกว่า 2 ชั่วโมงครึ่งเกมนี้กลายเป็นเกมประวัติศาสตร์ที่ผู้ชมทั้งในสนามและทางบ้านต่างพูดถึงไม่หยุดตั้งแต่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น โมเมซึ่งในฤดูกาลนี้กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงสุดขีด แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและพลังแห่งผู้นำ เธอกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่วินาทีแรกของเกม จังหวะเสิร์ฟที่แม่นยำบวกกับการอ่านเกมที่เฉียบคมทำให้ MMK สามารถคว้าแต้มสำคัญในช่วงต้นเซตแรกได้อย่างต่อเนื่อง ด้านโมมาผู้เล่นต่างชาติคนเก่งจากแอฟริกา ผู้มีพลังการกระโดดและสปีดการตีที่รุนแรงที่สุดคนหนึ่งในลีก เธอเป็นตัวหลักในการรุกทะลวงกำแพงของ GS ที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมบล็อกแน่นหนาได้หลายครั้ง ส่วนคังโซฮอวีนักตบสาวเกาหลีแท้ๆผู้กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนคลับทั่วเอเชีย เธอเล่นอย่างมีวินัยและใจเย็นจังหวะตีที่แม่นยำและลูกหยอดที่ชาญฉลาดทำให้ GS ต้องปวดหัวตลอดเกมทั้ง 3 คนกลายเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ทีม MMK รวมพลังกันจนเกิดแต้มมหาศาลถึง 73 คะแนนในเกมเดียวซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงจนนักวิจารณ์กีฬาเกาหลีถึงกับต้องออกมาชื่นชมในทันทีเซตแรกของเกม GS ยังออกนำก่อนด้วยความแข็งแกร่งจากเกมรับและบอลเร็วของพวกเขา แต่ MMK ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหลังจากแพ้เซตแรก 21-25 พวกเธอกลับมาด้วยความมุ่งมั่นที่มากกว่าเดิม ในเซตที่ 2 โมเมเปลี่ยนกลยุทธ์การจัดตำแหน่ง ทำให้โมมาสามารถโจมตีได้หลากหลายทิศทางมากขึ้น เสียงเชียร์ของแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ในสนามของ GS กว่า 3,000 คนเริ่มเงียบลงเมื่อ MMK ทำแต้มแซงนำ 18-15 จากนั้นคังโซฮอวีเสิร์ฟเอส 2 ลูกติด ทำให้ทีมหนีห่างและปิดเซตได้ด้วยสกอร์ 25-19 ความมั่นใจของทีมเยือนพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระหว่างพักเบรกโมเมและโค้ชของทีมได้ปรับจังหวะการรับเสิร์ฟและการตั้งบอลทำให้รูปเกมในเซตที่ 3 ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิม เกมรับของ MMK แข็งแกร่งจน GS ต้องเปลี่ยนแผนการเล่นหลายครั้ง แต่ยังไม่สามารถผ่านกำแพงบล็อกของโมมาและโซฮอวีได้ เซตที่ 3 กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อ MMK พลิกชนะไป 26-24 ด้วยการตีปิดเกมสุดเฉียบของโมเม ที่ตีทะลุบล็อก 2 คนของ GS อย่างสุดสวยแฟนบอลของทีมเยือนส่งเสียงเฮลั่นสนาม ในขณะที่กล้องโทรทัศน์จับภาพของโมเมที่ชูมือขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลภายในเวลาไม่กี่นาที เซตที่ 4 GS ไม่ยอมให้ความพ่ายแพ้เกิดขึ้นง่ายๆ พวกเขาปรับแผนโดยเน้นเกมบุกจากแดนกลางและเพิ่มความเร็วในการเซตบอลทำให้ MMK ต้องถอยรับหลายจังหวะโมมาถูกบล็อกไปถึง 3 ครั้งติดต่อกัน แต่เธอก็ไม่ถอดใจกลับมายิงบอลเร็วทะลุแนวบล็อกได้ในช่วงท้ายเกมอย่างงดงาม อย่างไรก็ตาม GS ใช้ประสบการณ์และแรงเชียร์จากแฟนบอลในบ้าน พลิกสถานการณ์กลับมาชนะในเซตนี้ไป 27-25 ทำให้เกมต้องตัดสินกันในเซตสุดท้าย เสียงเชียร์ในสนามดังลั่นราวกับสนามจะแตก ทุกคนลุกขึ้นยืนในช่วงเริ่มเซตที่ 5 ความกดดันสูงสุดตกอยู่ทั้งสองฝั่ง โมเมและเพื่อนร่วมทีมจับมือกันแน่นก่อนลงสนาม เธอตะโกนว่า สู้ให้สุด เป็นภาษาเกาหลีที่สะกดใจแฟนบอลทันที เกมในเซตตัดสินเป็นการต่อสู้ที่สูสีทุกคะแนน เสียงหัวใจของผู้ชมแทบจะเต้นตามจังหวะลูกบอลที่กระทบพื้น GS พยายามจะปิดเกมให้เร็วแต่คังโซฮอวีโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยม รับบอลแรกได้อย่างมั่นคงและสวนกลับด้วยการตีที่เฉียบคมหลายครั้ง โมมาเก็บแต้มสำคัญในช่วง 13-13 ก่อนที่โมเมจะเสิร์ฟเอสปิดเกมชนิดที่บอลตกใกล้เส้นสุดท้ายพอดี ผู้ตัดสินเป่าชี้ว่า อิน และ MMK ชนะไปด้วยสกอร์ 15-13 รวมผลชนะ 3-2 เซตทันทีความดีใจระเบิดออกมาเหมือนภูเขาไฟ โมเมกอดเพื่อนร่วมทีมทั้งน้ำตา คังโซฮอวียกมือไหว้ขอโทษแฟนบอลเจ้าบ้านอย่างอ่อนน้อมในขณะที่ผู้ชมปรบมือให้เกียรติผลงานของพวกเธอ เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าทีม MMK พร้อมจะขึ้นท้าชิงแชมป์ลีกในปีนี้อย่างเต็มตัว หลังเกมสื่อเกาหลีแทบทุกช่องรายงานข่าวเดียวกันว่า MMK คือพลังใหม่ของลีก นักวิเคราะห์กีฬาอธิบายว่าความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากความสมดุลของ 3 ผู้เล่นหลัก ทั้งโมเมที่มีไหวพริบและความเป็นผู้นำ โมมาที่มีพลังการโจมตีมหาศาลและคังโซฮอวีที่มีความแม่นยำและจิตใจนิ่งเสมอ พวกเธอรวมกันเป็นทีมที่ลงตัวที่สุดในขณะนี้ ในห้องแถลงข่าวหลังเกมโมเมให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้มว่า เรารู้ว่ามันไม่ง่ายเลย แต่เราซ้อมกันอย่างหนักทุกวันเราเชื่อในกันและกันและเรามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้อง ผู้สื่อข่าวบางคนถึงกับยืนขึ้นเพื่อแสดงความชื่นชม ขณะที่โมมาพูดเสริมว่า ฉันรักทีมนี้มากพวกเราสู้เหมือนครอบครัวทุกแต้มมีความหมาย ด้านคังโซฮอวีกล่าวเพียงสั้นๆ แต่ทรงพลังว่า เราทำเพื่อตัวเราเพื่อแฟนๆ และเพื่อทุกคนที่เชื่อในเรา คำพูดของเธอกลายเป็นคำคมที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว แฟนคลับจากหลายประเทศโพสต์ข้อความแสดงความยินดีพร้อมแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม MMK 73 แต้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมเมสุดยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโซฮอวีราชินีลีกและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมมาพาวเวอร์จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ในทันที เว็บไซต์กีฬาชื่อดังของญี่ปุ่นและไทยก็ยังรายงานข่าวนี้ด้วยความประหลาดใจ เพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ทีมเยือนสามารถบุกชนะ GS ได้ถึงบ้านในเกมที่ตึงเครียดและสูสีขนาดนี้ การทำได้ถึง 73 แต้มจากผู้เล่นหลัก 3 คนถือเป็นสถิติใหม่ของสโมสร และอาจเป็นหนึ่งในตัวเลขสูงสุดในประวัติศาสตร์ลีกวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีด้วย บทวิเคราะห์หลังเกมระบุว่า MMK แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในเรื่องแท็กติก ความมั่นใจและความสามัคคีของทีมพวกเธอไม่ใช่ทีมที่พึ่งพาผู้เล่นคนเดียวอีกต่อไป แต่ทุกคนมีส่วนร่วมในทุกจังหวะ การตั้งบอลที่แม่นของเซตเตอร์ การรับที่มั่นคงของลิเบโร รวมถึงการสื่อสารในสนามที่เป็นไปอย่างราบรื่น ทำให้ MMK ดูเหมือนทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในขณะนี้ นี่ไม่ใช่แค่เกมแห่งชัยชนะ แต่เป็นการประกาศศักดาของทีมที่ทุกคนเคยมองข้าม การล้มจ่าฝูง GS ในบ้านของพวกเขาเป็นสัญญาณว่าลีกปีนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แฟนบอลต่างรอคอยการพบกันอีกครั้งในเลกหน้า ซึ่งคาดว่าจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม หลายคนกล่าวว่าหลังจบเกมนี้พวกเขาได้เห็น ยุคใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงเกาหลี ที่มีชื่อของโมเมโมมาและคังโซฮอวีสลักไว้ในประวัติศาสตร์อย่างงดงาม เสียงปรบมือของแฟนบอลยังคงก้องอยู่ในใจทุกคน แม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมงหลังจบการแข่งขัน เพราะค่ำคืนนั้น MMK ไม่ได้แค่ชนะในเกมแต่ชนะในหัวใจของแฟนบอลทั่วทั้งเอเชียจริงๆ